สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระในภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านสระในภาษาไทยกันเลยค่ะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอะ สระโอ สระเอาะ สระออ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา สระลึ สระลือ สระรึ สระรือ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ